กล้อง อัจฉริยะ Hubble Pal Shimmer กล้องตัวนี้สามารถดูได้ผ่านทั้งจอมือจอที่เคลื่อนไหวได้ เราเดินไปไหนมาไหนได้ทั้งบ้านเลยนะคะ และด้านขวาก็จะเป็นแท็บเล็ตหรือมือถือของเรา ที่เราอยู่นอกบ้านที่ไหนในโลก คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถดูลูกได้อีกเหมือนกัน
อันนี้พูดคุยนะ อันนี้ก็ snap ภาพ อันนี้เปิดเพลง อันนี้เปิดไฟใช่ไหมครับ แล้วก็เวลา มีเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีวิดีโอขึ้นมาย้อนหลังใช่ไหมครับ เป็น notification ใช่ไหมแล้วเราก็ดูได้ ดูย้อนหลังได้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้ว ดูให้เราดูย้อนหลัง ใช่ไหมดาวน์โหลดเก็บได้ แล้วก็เปิดเพลงจากตรงนี้ เปิดเพลงเราก็เลือกเพลงได้ เปิดเพลงก็เลือกได้ตามนี้ สมมติว่าเราเลือกเพลง ใช่ไหมครับ ที่กล้องก็จะดัง เพลงที่กล้องก็จะดัง เปลี่ยนเพลงได้เห็นไหมเอาเป็น Music Box ใช่ไหมครับ หรือจะเป็น White Noise
มีไว้น้อย โอเค